สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องมานะนะคะ เห็นภาพมาลัยของน้องมานะบ่ว่าจะเป็นมือปิดวง หรือว่าเป็นมือเปิดวงเนาะค่ะ คุณครูแมวเหมียวก็เห็นแล้วก็ซาบซึ้งใจ ในความน่าฮักของบักหลาที่พ่อพ่อแม่แม่เห็นแล้วเอ็นดูบักหล่ามานะน้อยเนาะค่ะ ซึ่งเฮาเห็นแล้วก็เป็นภาพประทับใจ อยากให้มานะเก็บไว้เป็นในความทรงจำว่าได้มาลัยหลายๆแบบนี้เพราะว่าตัวมานะเองเฮ็ดให้ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ฮักแพงและหลงในเสน่ห์ของความน่ารักของมานะให้จำไว้เด้อบักหลาว่าทุกอย่างล้วนมีที่มา ฟังยามใดก็คือพ่อมานะน้อยว่าประสบความสำเร็จในคู่มือนี้ มีคนฮักคนแพงในทุกมื้อนี้เพราะว่าเฮาเป็นคนมีเสน่ห์เฮาเป็นคนมีน้ำจิตน้ำใจที่ดีต่อคนอื่น คุณงามความดีเหล่านี้ก็ต้องเป็นอานิสงส์ให้กับเจ้าของแล้วก็เพื่อแผ่ไปยังคนอื่น ครอบครัวก็จะได้มีความสุข นี่คือผลที่ตามมาของการเป็นคนที่น่ารักเด้อจ้าน้องมานะ เอาพวกเฮากลับมาฟังเพลงเพื่อเป็นกำลังใจให้มานะน้อยสู้ต่อไปในเพลงทุกอย่างล้วนมีที่มานะคะ ผลงานของคุณครูแมวเหมียวกับหมุกวรพงษ์จ้า
ลืมอะไรลืมได้ อย่าลืมผู้มีพระคุณ ลืมคนที่เคยเกื้อหนุน แม่พ่อท่านเลี้ยงดูมา การร่ำการเรียนอย่าลืมตำรับตำราลืมครูผู้สอนวิชา นั่นนาเขาว่าไม่ดี เมื่อก่อนทุกยากชีวิตลำบากเพียงใด มีคนคอยหยิบยื่นให้ ต่อใน ชะตาชีวิตยามที่หิวโหย น้อยนิดก็คิดว่าดี เมื่อยามกินอิ่มกินพี อย่าลืมคนหลัง ยังคอย ยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งขาวก็ยิ่งกลัวดำอย่าเพลินหลงเดินทะลำเพลียงพล้ำช้ำใจไม่น้อย ขึ้นก็อย่าลง ยามลงให้ลงตามรอย อย่าด่วนคิดโดดหอคอย ใช้จิตพิจารณา สิ่งที่เราเห็น อย่าคิดว่าเป็นเรื่องฟลุก บุญวาสนาพันผูก ทุกอย่างล้วนมีที่มา กตัญญูรู้คุณ ตอบแทนเมื่อมีเวลา อย่าผลัดพรุ่งนี้วันหน้า เวลาไม่เคยรอใคร ยิ่งสูงยิ่งหนาว ยิ่งขาวก็ยิ่งกลัวดำ อย่าเพลินหลงเดินทะลำเพลียงพล้ำช้ำใจไม่น้อย ขึ้นก็อย่าลง ยามลงให้ลงตามรอย อย่าด่วนคิดโดดหอคอย ใช้จิตพิจารณา สิ่งที่เราเห็น อย่าคิดว่าเป็นเรื่องฟลุก บุญวาสนาพันผูก ทุกอย่างล้วนมีที่มา กตัญญูรู้คุณ ตอบแทนเมื่อมีเวลา อย่าผลัดพรุ่งนี้วันหน้า เวลาไม่เคยรอใคร